มาแล้วครับผมมาแล้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพจน์ท่าพระจันทร์นะครับ วันนี้จะนำพระกิ่งนะครับที่ บอกได้เลยว่ามีสถิติการซื้อขายและสถิติการขึ้นของราคาสูงที่สุดในพระกิ่งของประเทศไทยนะครับ อันนี้คือพระกิ่งชินบัญชร หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปี 2517 นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะนำมาให้ดูนะครับ ว่าพระเนี่ยดูยังไงตัดสินใจยังไงเวลาเช่าซื้อแบบนี้สวยๆองค์หนึ่งเกือบ1 ล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูเนี่ยโอ้โหเทคนิคมีไม่มากมีไม่เยอะแต่รับเงินได้จริงๆนะครับ วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่นำพระมาให้ผมเช่านะครับ เพราะว่าผมเองถ้าไม่มีพระที่ลูกค้านำมาให้เช่าเนี่ย ผมเองก็คงจะไม่มีพระมาไลฟ์แน่นอนนะก็จะส่งต่อความรู้ต่างๆ ไม่ได้แบบนี้เยอะแบบนี้ทำความเข้าใจกันได้มากขนาดนี้อ่ะวันนี้เริ่มกันเลยนะครับ กิ่งชินบัญชรเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับ เป็นพระกิ่งที่มีค่านิยมสูงแล้วที่สุดเลยนะ คือลักษณะเนี่ยพุทธลักษณะสวยงามจริงๆนะครับ เป็นพระกิ่งที่ สวยแล้วก็ดูง่ายเข้าใจง่ายนะครับ เรื่องของพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงสุดยอดอยู่แล้วนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนเลยนะครับ นะ ลักษณะของโครงสร้างพระกริ่งนะครับนะจะต้องมีนะครับเม็ดประสกนะครับ เส้นสร้อยสังวาลต่างๆนะครับ มีความคมชัดนะครับ ใบหน้าเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ถ้าองค์ที่สมบูรณ์สังเกตนะครับ ว่าจะต้องมีความลึกของร่องตาร่องจมูกร่องปากเนี่ยให้มีความลึกแบบนี้นะครับ ความลึกเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ พระกิ่งเนี่ยมีวิธีการหล่อแบบโบราณส่วนหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นพระกริ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับ การหล่อเนี่ยจะต้องมีเม็ดนะที่มีความคมลึกแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม สวยงามจริงๆ เม็ดบัวก็เช่นกันนะครับ บางองค์อาจจะมีการหล่อนะ ไม่เต็มได้นะ อาจจะเป็นขรุขระนะ มีขี้เบ้าเยอะๆนะ มีการตกแต่ง เป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดสวยๆแบบนี้นะครับ จะดูแล้วเข้าใจง่ายเห็นไหมครับ หุ่นเทียนมีการประกบเห็นไหมครับ ของหุ่นเทียนประกอบเห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูเห็นไหมครับ การประกบหุ่นเทียน สังเกตเห็นเลยเห็นไหมครับนะเป็นวิธีการทำก่อนหล่อนะครับ รุ่นนี้เราจะสังเกตนะครับ จะมีการอุดแผ่น ไม่ว่าจะเป็นทองแดง เงิน ทองคำ ไล่ไปตามสเต็ปของความหายากเลยนะครับ ทองแดงถูกกว่าเงินนะครับ เงินถูกกว่าทองคำนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนต่างๆที่สำคัญ ถ้าเมื่อไหร่เป็นเนื้อทองคำเลยนะครับองค์หนึ่งหลัก10ล้านนะครับไม่ใช่10เดียวนะครับหลาย10ล้านเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูเนี่ยนะครับเราจะต้องไล่จากจุดการหล่อความสวยงาม ตะเข็บนะครับ การเชื่อมก้นนะแล้วที่สำคัญที่สุดเลยคือเราต้องดูโค้ดให้ชัดเจนวิธีการหล่อเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะว่าผิวหล่อเป็นยังไง การตอก number รุ่นนี้สร้าง 2,595 องค์นะครับที่เป็นเนื้อนวโลหะอุดก้นทองแดงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะการดูเนี่ยผิวพรรณเป็นเรื่องสำคัญเห็นไหมผิวเนี่ยเขาบอกผิวมะละเนี่ยเป็นเม็ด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 นะครับเป็นเม็ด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 นะ ผิวมะละแบบนี้ถ้าเม็ดคมๆดูง่ายเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยในซอกต่างๆเป็นเม็ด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 นะครับเนี่ยเป็นเม็ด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 นะต้องคมและตึงนะครับเนาะ ต้องคมและตึงนะเห็นไหมตึงเห็นไหมตึงมากผิวมีความตึงเป็นนวโลหะแบบจ๋าๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นผิวจะแดงออกดำมีพายเงินนิดๆเห็นไหมมีพายเงินนิดๆขึ้นมานะครับกระแสของเนื้อเนี่ยเป็นนวโลหะแบบแน่นอนเลยนะครับเดี๋ยวเราดูนะเม็ดมะละมะละแบบนี้ดูง่ายเลยเห็นไหมครับเป็นก้อนๆเม็ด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 ตามผิวการแต่งตะไบก็สำคัญนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมครับ ตะไบ นะสำคัญเลยนะครับนะ ที่สำคัญ อีกจุดหนึ่งเลยคือโค้ด เห็นไหมครับการตอกโค้ดตัวนะเนี่ยแล้วมีรัศมีขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมครับจะต้องมีเส้นเล็กๆตามข้างๆนะอย่างนี้นะสำคัญนะอันนี้อีกหนึ่งองค์นะครับที่ให้ดูเดี๋ยววันนี้จะนำมาให้ดูหลายองค์นะครับเราจะดูโค้ดซิว่าทุกตัวเหมือนกันไหมนะมีเส้นขึ้นไปแบบนี้เลยคมๆด้านข้างต้องมีนะครับเห็นไหมโค้ดเขาจะเป็นรูปหยดน้ำแต่จริงแล้วจะมีข้างๆจะเป็นเหลี่ยมตั้งตรงขึ้นไปนะครับอันนี้ดูง่ายเลยนะครับมาด้านล่างผมให้ดูโค้ดก่อนนะด้านล่างจำหมายเลขนะครับดูหมายเลขนะผมยกตัวอย่างหมายเลขหนึ่ง number เนี่ยทุกตัวเนี่ยจะตอกในพระ ที่มี number ที่ run ตรงกันเพราะฉะนั้นโค้ดเป็นชุดเดียวกันหมดเราจะต้องจำตำหนิในโค้ดให้ดีดูนะครับยกตัวอย่างเช่นเลขหนึ่งโค้ดเนี่ยจะต้องมีความคมอยู่แล้วเพราะว่าแต่ละองค์มีตัวเลขที่ไม่เหมือนกันเห็นไหมครับเลขหนึ่งจะต้องมีเนื้อเกินเส้นความคมสูงมากนะครับเพราะว่าตอกไปด้วยเหล็กคมๆแข็งๆเห็นไหมเห็นไหม ก้อนเนื้อเดี๋ยวเราจะดูตัวต่อไปนะครับนะยกตัวอย่างเป็นเลข9นะครับเลข9เนี่ยหางชี้ขึ้นด้านในมีเสี้ยนด้านบน นะครับเห็นไหม นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะ เลข5นะครับหัวจะต้องเป็นเหลี่ยมนะครับด้านบนมี นะครับมีขยักขึ้นไปแบบนี้นะครับหัวเลข5ต้องเป็นเหลี่ยม เห็นไหมเป็นเหลี่ยมดูคอ เห็นไหมครับทุกองค์นะครับถ้ามีตัวเลขแบบนี้ให้จำตำหนิให้ดีนะครับการเชื่อมเนี่ยต้องเรียบร้อย นะครับแผ่นทองแดงอุดด้วยตะกั่วเชื่อมนะครับเห็นไหม เชื่อมแล้วก็เก็บงานเรียบร้อยตอกโค้ด run number อย่างถูกต้องอันนี้คือความสมบูรณ์ของพระกิ่งชินบัญชรก้นทองแดงเดี๋ยวเราจะมาดูโค้ดกันซิว่าเหมือนกันไหมนะครับอ่ะองค์นี้มีเลขโอ้ทั้ง1ทั้ง9เลยนะครับเราดูได้2องค์เลยนี่ตำหนิในโค้ด แบบนี้เลยง่ายๆ เลข1มีไหมเนื้อเกินตรงขอบด้านบนมีเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมคมปึกมีเนื้อเกินอย่างนี้แท้เลยครับเลข9มีไหมหน้าเห็นไหมมีเสี้ยนตรงนี้ด้วยมีครับนะเป็นก้อนเนื้อขึ้นมาเห็นชัดเลยต้องคมและตำหนิต้องมีอันนี้คือ step ที่สำคัญและมาตรฐานจริงๆเห็นไหมครับดูไม่ยากอ่ะดูโค้ดด้านหลังครับตัวนะแล้วมีรัศมีด้านบน ดูซิว่ามีไหมอ่ะเห็นไหมตัวนะนะครับมีรัศมีมีขีดด้านข้างเหมือนกันเลยนะครับเห็นไหมเป็นตำหนิที่ชัดอยู่ในองค์พระกิ่งองค์ที่3ครับองค์ที่3องค์นี้เราไล่จากผิวสักนิดหน่อยนะครับเห็นไหมโอ้โหองค์นี้พรายเงินขึ้นชัดๆเลยเห็นไหมครับเป็นตุ่มๆนะเป็นผิวมะละแบบนี้ดูง่ายเห็นไหมครับผิวมะละใครที่เข้ามาแล้วฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับท่านไหนที่มีพระแบบนี้นะนึกถึงพจน์ท่าพระจันทร์ได้เลยนะครับนะจ่ายสดไม่ยุกยิกแน่นอน search คำว่าพจน์ท่าพระจันทร์แล้วปักหมุดเดินทางออฟฟิศปิดวันเสาร์1วันขอให้เป็นมะละแบบนี้นะครับเห็นไหม เห็นไหมครับ มะละแบบนี้เลยเห็นไหม คมๆแบบนี้แท้เลยมีการแต่งรอยตะไบดูโค้ดสิว่าโอ้โห องค์นี้โค้ดชัดมาก เห็นไหมตัวนะขึ้นมาเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับ นะ เห็นไหมมีขีดด้านข้างเหมือนกันเส้นรัศมีชัดมากองค์นี้ด้านข้างตั้งขึ้นไปเป็นรูปหยดน้ำด้านข้างตั้งขึ้นไปมีขีดขีดขีดตำหนิในพิมพ์ชัดเจนมากของโค้ดเรามาดูซิใต้ตูดเป็นยังไง อุ้ยมีเลขอะไรเลข1ก็มีเห็นไหมครับเลข1มีเนื้อเกินหัวเหลี่ยมเหลี่ยมเลข1เห็นไหมเนื้อเกินตรงนี้ตำแหน่งเป๊ะนึกออกไหมครับนี่ แบบนี้รับเงินสดได้ทันทีครับผมนะครับบอกได้เลยนะครับว่าแบบนี้เนี่ยผมบอกให้เลยว่ารับเงินสดง่ายๆนะครับสไตล์พจน์ท่าพระจันทร์ใครที่เช่าก็สบายใจใครที่ขายก็สบายใจนะผู้ให้เช่าและผู้เช่าต่างคนต่างสบายใจไม่ว่าใครที่จะไปเช่าดูตามแบบผม ไม่โดนพระเก๊ ใครที่จะให้เช่าดูตามแบบผมไม่ผิดราคานะครับนะท่านไหนที่มีนะครับสะดวกเรียนเชิญได้เลยนะครับนะ ปักหมุดพจน์ท่าพระจันทร์ครับผมอยู่ทุกวันอาทิตย์วันจันทร์วันพุธดูแลทุกท่านนะครับนะท่านไหนที่สะดวกนะครับเรียนเชิญได้เลยออฟฟิศปิดวันเสาร์1วันครับผมนะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ